แต่จริงๆแล้วผมรู้ไงว่าเขากำลังขุดหลุมพรางล่อให้เหยื่อที่ชื่อพรรคเพื่อไทยนี่มาตกลงในหลุมพรางมีไม้เหลาเสียบไว้แหลมทั้งนั้นตกลงไปก็ไม่รอดนี่เตือนด้วยความหวังดี พวกที่ต้องการจะสืบทอดอำนาจ สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ต่อนี่เขาก็ไปทำ ทำแหลวไว้ ทำห้างไว้ ทำลานดักสัตว์ไว้ขุดหลุมพรางไว้ รอให้พรรคเพื่อไทยมาตก นี่คือสิ่งที่ต้องบอกกับพี่น้องประชาชนอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งผมก็เคยเตือนพรรคเพื่อไทยแล้วตั้งแต่ที่เศรษฐาทวีสินปราศัยว่าจะมีการแจกเงินดิจิตอล แต่ยังไม่บอกว่าจำนวนที่จะแจกเท่าไหร่ ผมบอกว่านโยบายนี้เป็นนโยบายหายนะไม่ได้สร้างความหายนะให้กับขึ้นกับระบบเศรษฐกิจของประเทศอย่างเดียว มันจะเกิดความหายนะให้กับพรรคเพื่อไทยด้วย มันจะสร้างความหายนะให้กับพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคด้วย นี่ผมเตือนไปแต่ว่าทางเพื่อไทยเขามีแต่คนเก่งๆครับ เขาอาจจะไม่ฟังผมเพราะเขาเก่งแล้วไง เตือนยังไงก็ไม่ฟังเรื่องแลนสไลด์ไม่ให้ทำก็ไม่ยอมจะแลนสไลด์อยู่นั่นล่ะ <coughs> ผมบอกว่าให้ไปตั้งพันธมิตร พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยขึ้นเหมือนท่านอันวาอิบราฮิมท่านทำที่ประเทศมาเลเซียแล้วทำให้ท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีผมก็บอกพรรคเพื่อไทยไป ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน จนกระทั่งตอนนี้ครับ จะเดือนพฤษภาคมอยู่แล้วก็ยังไม่ รับรู้เรื่องของการตั้งพรรคพันธมิตรฝ่ายประชาธิปไตยเลย ก็จะแลนสไลด์อย่างเดียว นี่เตือนแล้วไม่ฟังวันที่เศรษฐาประกาศว่าจะแจกเงินดิจิตอลและผมบอกว่านโยบายนี้จะสร้างความหายนะให้กับพรรคเพื่อไทยนะสร้างความหายนะให้กับประเทศนะแต่ก่อนที่จะหายนะ เกิดขึ้นกับประเทศ พรรคเพื่อไทยจะหายนะก่อนนี่บอกไปแล้วใครเคยฟังผมในการไลฟ์ก็ติ่งเพื่อไทยก็หาว่าผมขัดขวาง อิจฉาเขาบ้าง โจมตีเขาบ้างแต่จริงๆแล้วผมรู้ไง ว่าเขากำลังขุดหลุมพรางล่อให้เหยื่อที่ชื่อพรรคเพื่อไทยนี่มาตกลงในหลุมพราง มีไม้เหลาเสียบไว้แหลมทั้งนั้นตกลงไปก็ไม่รอด นี่เตือนด้วยความหวังดี แต่ท่านทั้งหลายครับเตือนแล้วไม่ฟัง แล้ววันที่เศรษฐาทวีสินประกาศ อยู่ที่สนามวโรดม และประกาศอย่างยิ่งใหญ่อหังการว่าจะแจกเงินดิจิตอล ให้คนละหนึ่งหมื่นโอ้โห ตัวเลขขึ้นเป็นตัวสีขาวพื้นสีแดงกระพริบสร้างความสั่นสะเทือนโอ้โหดีใจกันทั้งพรรคเพื่อไทย ผมบอกหายนะ <laughs> ผมเป็นคนเดียวที่พูดว่าหายนะหลังจากวันที่ประกาศแล้วผมก็บริภาคด่าซะยกใหญ่ ติ่งเพื่อไทยก็มาด่าผมอีก ว่าผมอิจฉาเขา ก็ผมบอกว่านั่นจะตาย ทางนั้นอย่าเดินไปจะไม่รอด พอเราบอก ก็ไม่เชื่อ หาว่าเราอิจฉาทั้งที่เรานี่เป็นห่วง รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะปล่อยให้พรรคการเมืองที่พี่น้องประชาชน ชื่นชมมีกระแสนิยมอันดับหนึ่ง เดินไปไม่จบการเลือกตั้งนี่ผมห่วง ดังนั้นเมื่อพรรคเพื่อไทยโดยนายเศรษฐาทวีสินประกาศ หนึ่งหมื่น ขบวนการน็อกพรรคเพื่อไทย ก่อนวันกาคะแนนก็เดิน ผมจะอธิบายให้ท่านทั้งหลายเห็นว่าเขาเดินอย่างไรแล้วท่านก็นึกภาพตามผมไปท่านจะรู้เลย ว่ามันตกเข้าไปในหลุมพรางของเขา มันเข้าไปอยู่ในลานสังหาร เขาก็ยิงเอาส่องเอาสิครับอย่างนั้นเนี่ยไม่รอด พอนายเศรษฐาทวีสินประกาศปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ส่งสัญญาณทันทีคนอื่นอาจจะโจมตีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ผมก็ไม่ให้น้ำหนักมาก ผมให้น้ำหนัก ที่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะผู้ถืออำนาจรัฐตัวจริง ในปัจจุบัน ให้น้ำหนักยังไงครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาส่งสัญญาณออกมาผ่านการพูดกับสื่อว่า นโยบายนี้จะสร้าง ผลกระทบ ต่อเสถียรภาพการคลัง ท่านทั้งหลายครับพอพลเอกประยุทธ์พูดจบ ขบวนการต่อมาก็ออกมายาวเป็นหางว่าวเลยครับตั้งแต่อดีตผู้ว่าแบงค์ชาติ คุณผู้หญิง นามสกุลวัฒนเกต มาจนถึงอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติอีกคนหนึ่ง นามสกุลสันติประภพ ออกมาในแนวทางเดียวกัน โดยเฉพาะ อดีตผู้ว่าที่เป็นผู้หญิงนามสกุลวัฒนเกตออกมาแจกแจงหนึ่งสองสามสี่ เมื่ออดีตผู้ว่าแบงค์ชาติ ส่งสัญญาณว่านโยบายนี้ จะสร้างความหายนะ และส่อ ไปในทางผิดวินัยการเงินการคลัง ท่านทั้งหลายครับ ขบวนการที่อยู่รอบข้างพลเอกประยุทธ์โดยเฉพาะสื่อมวลชนก็ออกมาขนานใหญ่เลยครับ โจมตีนโยบายแจกเงินดิจิตอล เมื่อโจมตี นโยบายแจกเงินดิจิตอลจนกระทั่งนโยบายของการแจกเงินดิจิตอลดังไปทั่วประเทศแล้ว พอนโยบายแจกเงินดิจิตอลดังไปทั่วประเทศ คนในพรรคเพื่อไทยกลับไม่สำเนียกนะครับ กลับมองว่าดี เพราะยิ่งมีคนโจมตีนโยบายนี้มาก ก็เท่ากับ ช่วยประชาสัมพันธ์นโยบายนี้ นี่เป็นความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงเลยนะครับ คือมันมอง ไม่ไกลเนี่ยพรรคเพื่อไทยมองไม่ไกลมองเห็นแต่หัวแม่เท้าตัวเอง มันจะเป็นการประชาสัมพันธ์ยังไงเขาต้องการจะสร้างอารมณ์ให้พี่น้องประชาชน ได้เข้าใจว่าไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยมันมีปัญหา เพราะมันมีปัญหา จากเรื่องของการเงินการคลังเสถียรภาพเรื่องการคลัง มันก็ลามไปถึงเรื่องของความผิดกฎหมาย นักวิชาการก็ออกมาคัดค้าน ยังไม่มีนักวิชาการคนไหนในประเทศนี้สนับสนุนนโยบายนี้นอกจากคนเขียนนโยบายชื่อศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิตติ ลิ้มสกุล มีนักวิชาการคนเดียวที่สนับสนุนนโยบายนี้และนักวิชาการคนนี้ก็เป็นคนที่เขียนนโยบายแจกเงินดิจิตอลเหรียญดิจิตอลเพื่อไทย พี ดี ซี เพื่อไทยดิจิตอลคอยเอาละครับท่านทั้งหลายครับ พอนักวิชาการออกมาเคลื่อนไหวแล้ว นักเคลื่อนไหวทางการเมืองนักกิจกรรมทางการเมืองและพรรคการเมืองก็ทยอยออกมาคัดค้าน นี่เป็น step เลยนะครับ step ที่หนึ่งพลเอกประยุทธ์ ส่งสัญญาณว่านโยบายนี้ กระทบเสถียรภาพการคลัง อดีตผู้ว่าแบงค์ชาติ แสดงความคิดเห็นคัดค้านไม่เห็นด้วยสองท่านเลยนะครับ สื่อมวลชน ออกมาถล่มโจมตี นักวิชาการออกมาคัดค้านนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนักกิจกรรมทางการเมือง แม้แต่พรรคการเมืองก็ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านเรื่องนี้ ท่านทั้งหลายครับ เมื่ออารมณ์การคัดค้านการโจมตีนโยบายแจกเงินดิจิตอลเนี่ย มันเข้าที่แล้ว ขบวนทางกฎหมายก็เริ่มขึ้น นี่ผมจึงอธิบายให้ท่านทั้งหลายว่าขบวนการน็อกพรรคเพื่อไทยก่อนวันกาคะแนนนี่ มาเป็นระบบ ก็เพราะว่าพรรคเพื่อไทยพลาดเองครับ ขบวนการ ที่จะจัดการพรรคเพื่อไทยนี่ผมบอกกับท่านทั้งหลายครับเขาไม่ได้จัดการด้วยกระแส เขาจะจัดการด้วยกฎหมาย และเป็นการจัดการที่ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ ศาลตัดสิน พิพากษาแล้วก็จบ ถ้าไม่ยอมรับจะทำยังไงอ่ะ ก็ศาลตัดสินแล้วนี่ นี่คือคือความเป็นจริง ดังนั้น ขบวนการจึงเริ่ม เริ่มจากใครครับ เริ่มจากเลขาธิการกกต.ออกมาให้การรับรองว่านโยบายแจกเงินดิจิตอล ของพรรคเพื่อไทยไม่ผิดกฎหมาย สามารถที่จะเอาไปหาเสียงเลือกตั้งได้ถ้าพรรคเพื่อไทย เป็นคนที่มองอะไรเพียงแค่ความตื้นเขินก็จะเอานี่ไง เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็ยอมรับแล้วนี่ ว่านโยบายนี้ ถูกต้องตามกฎหมายสามารถเอาไปหาเสียงได้พรรคเพื่อไทยก็หาเสียงเรื่องนี้ นี่คือการให้กินเบ็ดครับ ฮุบเหยื่ออย่างจัง เงี่ยงเบ็ดติดคอเลย พรรคเพื่อไทยก็ออกรณรงค์หาเสียงเรื่องนี้ ความผิดชัดเจนแล้ว นอกจากเศรษฐาทวีสิน ประกาศบนเวทีที่สนามวโดโรม คนมาฟังเยอะแยะ ฝ่ายเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยก็ดาหน้าออกมาแถลงออกมาอธิบายออกมาพูดผูกมัดตัวเองผูกมัดตัวเอง ออกป้ายโฆษณาผู้สมัครสสของเพื่อไทยก็โฆษณาเรื่องนี้ นั่นคือการล่อ ให้เหยื่อนี่ เข้ามาติดกับแบบดิ้นไม่หลุดไงครับ เพราะไม่ใช่แค่การพูด ของแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีเท่านั้น แต่เป็นการพูดของคณะกรรมการบริหารพรรค เป็นการพูดของผู้สมัครสสในระบบบัญชีรายชื่อของพรรค เป็นการพูด ของผู้สมัคร ในระบบเขตเลือกตั้งของพรรคบางเขต มัดแน่นเข้ามัดแน่นเข้า แล้วก็มีคน ออกมา เอาระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งฟาดใส่หน้า ของเลขาธิการกกต.นี่ผมมองว่าเป็นการจงใจนะครับ เพราะรู้อยู่แล้วว่าเลขาคณะ กรรมการกกต.หรือตำแหน่งที่ชื่อเต็มว่าเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้น ไม่มีอำนาจในการวินิจฉัยถูกผิด เรื่องใดๆทั้งสิ้น แล้ว เมื่อคนไม่มีอำนาจออกมายอมรับ ออกมารับรองว่านโยบายนี้ถูกกฎหมาย มันก็เท่ากับปลุกอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมาสิครับ เพราะเรื่องแทนที่ว่าพรรคเพื่อไทยชี้แจงแล้วคนก็เริ่มเงียบไปแล้วกลายเป็นว่าปลุกเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง